RSV คือโรคอะไร โรคเด็กเล็กที่มาแรงที่สุดในปี 2020 นี้ ก่อนจะรับชมคลิป กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับ Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย ในช่วงนี้ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวทำให้มีการเจ็บป่วยของระบบทางเดินหายใจ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่า พาราอินฟลูเอนซ่า อะดีโนไวรัส และที่สำคัญที่กำลังระบาดตอนนี้คือ RSV respiratory syncytial virus ที่ทวีความรุนแรงแทบจะทุกจังหวัดในประเทศไทย มีการระบาดหนักมากในตอนนี้ RSV เป็นเชื้อไวรัสก่อโรคติดเชื้อทางเดินหายใจของเด็กทั่วไป ซึ่งโดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปี โดยช่วงแรกมักมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดา เช่น ไข้ ไอ จาม คัดจมูก น้ำมูกไหล ในผู้ใหญ่หรือเด็กที่โตแล้ว มักอาการไม่รุนแรงและหายเองได้ แต่สำหรับเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปี ที่มีการติดเชื้อทำให้เกิดอาการหลอดลมใหญ่อักเสบ หลอดลมฝอยอักเสบ และปอดอักเสบขึ้นมาได้ โดยมักจะแสดงอาการไข้สูง ไอแรง หอบเหนื่อย หายใจมีเสียงคลืดคลาดในลำคอ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ปี ที่ยังมีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง เด็กหลังคลอด พวกนี้บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อน หูอักเสบ ไซนัส ปอดอักเสบติดเชื้อ หรือติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนได้ ซึ่งถามว่าอาการแตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาอย่างไร ถ้าในผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโตแล้ว อาการจะไม่แตกต่างเลย แต่สำหรับเด็กเล็กจะมีอาการไข้หวัดลุกลามไปทางเดินหายใจส่วนล่าง และปอดอักเสบได้ สำหรับการติดต่อจะติดต่อผ่านทางเดินหายใจ เอาละอองเสมหะของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ RSV เช่น น้ำมูก น้ำลาย หรือการสัมผัสสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนจากสารคัดหลั่ง เช่นโต๊ะ เก้าอี้ ลูกบิดบานประตู ของเล่น ซึ่งเชื้อ RSV สามารถมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน หลายชั่วโมง และสามารถอยู่ในมือเราได้ประมาณ 30 นาที ดังนั้น ผู้ใหญ่ที่มีเด็กเล็กในบ้านควรล้างมือบ่อยๆ ก่อนที่จะสัมผัสเด็กครับ เมื่อลูกเป็นไข้ มีอาการไอหรือมีเสมหะ ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ เพราะว่า RSV ต้องรีบทำการรักษา อย่างไรก็ตาม กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ ผมจะนำความรู้เกี่ยวกับลูกน้อย การดูแลลูกน้อยในครรภ์และคลอดออกมา กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลยครับ ขอบคุณมากครับ Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย